ก็เพิ่งกินนมมันห้ามคว่ำเข้าใจไหมเดี๋ยวมันแวะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเต็ม เข้าใจไหม ห้ามคว่ำนะคะนะคะเพราะว่าเพิ่งกินนมนะคะเห็นมาแวะออกเลยเห็นมาไม่แต่ความดี เห็นไหมไม่เจือไหม ลูกแวะอายุเลย ถ้ากินนมเสร็จห้ามคว่ำเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ เออนั่นแหละ ห้ามคว่ำเข้าใจไหมเรากินนมเสร็จกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแวะเอ้ามาแล้วนะ มาแล้วนะ โอ้ บอกว่าห้ามคว่ำเข้าใจยัง เชื่อฟังแม่เหลือเกิน เอากลับไปเร็ว ไปเดี๋ยวแวะออกแล้วทุกทึก ติ๊ม ฮ่า นอนไปเร็ว ไอ้หัวโต <laughs> ไอ้หัวโต นอนลงไป เอาเละ นอนไปเร็ว นอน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  ไปเดี๋ยวเว้ย เอาไม่เปิดช้างให้เลย